อยู่ไสสมมุตินี่อยู่ในเรือนไฟนี่บ่
อันนี้
บัดอยู่ไฟอยู่นั่นนะอ
ตาราง
ยู่ตารางบ่ซะ
โดย
เจ้าก็นอนอยู่ตารางพุ่นบ่นี่ฮะ
นอนอยู่ตาราง
ไผว่าสิเฝ้าบัดนี้ก็มีบ่คนเฝ้า
พ่อแม่ละนอนนำ
เออเอาเฮ็ดได้มันเอาผ้ามาอ้อมไว้บ่
โดยเอาผ้าตั้งผ้ายาง้อ้อมไว้
โอ กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เบิดสุขุสุคนบ่ว่าสิอยู่ในประเทศและก็ต่างประเทศพี่น้องเอ้ยเนาะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวเตียงทองบ้านนาอีกแล้วพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้บ่าวเตียงก็สิเข้าไปทางบ้านดงหมากแงวพี่น้องเอ้ยเมืองอุทุมพรคือเก่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ สิไปหาสาวนางพี่น้องเอ้ย <laughs> สาวนางที่เราท้องใหญ่แหละ9เดือนน่ะแล้วสิคลอดแล้วแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ ตอนนี้ก็กำลังอันน่ะ ไปว่าเตรียมการนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ เฮ็ดอันตบขี้ตะพกขี้ตะไคร้แล้วแหละพี่น้องเอ้ยคำสิเว้าแล้วก็ได้ แล้วก็สิคลอดลูกแล้วเนาะพี่น้องเนาะอันตามบ้านนอกบ้านนาเฮาก็ แบบอยู่ไฟนะพี่น้องหรือว่าอยู่กรรมแหละที่คลอดลูกแล้วก็คลอดอยู่เรือนอยู่ซานส่วนหลายแล้วก็เพิ่นบ่ได้ไปได้อยู่โรงหมอเนาะก็สิเว้าง่ายๆก็บ่มีเงินมีคำหั้นแหละพี่น้องเอ้ยบัดนี้ตอนนี้ก็คือมีผู้ใหญ่ใจดีอยู่ท่านหนึ่ง เพิ่นฝากเงินมาให้บ่เตียงเนาะให้เอาไปให้เราเพื่อว่าเก็บไว้แล้วก็บัดเผื่อมันคลอดลูกยากแล้วก็ต้องไปโรงหมอแล้วก็ต้องใช้เงินหั้นนะพี่น้องเพิ่นฝากเงินมาให้บ่เตียงจำนวน1ล้านกีบ แล้วบ่เตียงก็สิเอาไปให้เพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็ไปมอบให้เลาเพราะว่าบ่ฮู้ว่ามื้อใดสิคลอดหั้นนะพี่น้องมื้อใดอัน ลูกเราสิออกได้เนาะ <laughs> เฮาก็ยังบ่ฮู้พี่น้องเอ้ยเพราะว่ามัน9เดือนแล้วก็นับมื้อนับวันไปเต็มที่แล้วแหละพี่น้องเอ้ยเนาะอ้าวบ่เว้าหลายยายกันห่างไปเบิ่งไปชมนำกันเลยว่าเราสิอยู่เรือนหรือบ่พี่น้องเอ้ยหรือว่าเราอยู่ไสตอนนี้เนาะ ไปเบิ่งไปชมนำกันพี่น้องโอเคพ่อแม่พี่น้องตอนนี้บ่เตียงก็มาฮอดเรือนเราเป็นที่เรียบร้อย เนาะพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวจะขึ้นไปหาน้องกัน โอ้ย สวัสดีเจ้านาย สวัสดีครับ หนาวมื้อนี้เนาะมีแต่คนใส่เสื้อแขนยาว <laughs> เอาขนมกับนมนี่
เอาขนมเอาลูกล่ะ ใจเด้อ
โดยอ่ะนี่ไม้นี่ พี่น้องเอ้ย หนาวอีหลีแล้วฝนตกเบิดคืนตกบ่อยู่พี่กับคืนนี่
แม่นตกคือกันคืนนี่ก็ทั้งตกทั้งลม
อ๋อ โดย พี่น้องเอ้ย
ทั้งฝนทั้งลม
ทั้งตกทั้งลมทั้งหนาวพอแห้งนะผู้นอนนอกนี่เนาะ
โดย แม่น
เต็มที่แล้วนี่พี่น้องเอ้ย
หนาวแฮงเพิ่นก็ลงนอนลุ่มพู้นแหละ
อ๋อ โดย
ตก
หนาววันนี้ก็สิไข้อยู่ไฟกันเนาะ
โดยโอ้ยก็บ่ไข้ปานใดล่ะ <chuckles>
<laughs> บ่ไข้บ่
ไฟมอดแล้วสิจังหนาว
บัดยามร้อนบัดแฮ่งซุมสิ มุนมัดเนาะ
แม่นเพิ่นเว้าว่าอยู่ยามร้อนแล้วดีเพิ่นว่า
อยู่กับไฟ เพิ่นว่าบ่
โดย
จักได้เราก็บ่จักเนาะว่าอยู่ตัวใดมันดี
เพิ่นว่ายามร้อนสิดีกว่ายามหนาวเพิ่นว่า
ยามร้อนสิดีกว่าบ่เพิ่นว่า ยามหนาวมันเป็นจั่งใดเกาะ
แบบถ้าพื้นไผมอดมันก็แบบเฮาก็สิสั่นเขาเลย
โอ้
แม่นเฮาอาบน้ำอาบหยังแล้วแล้วมันสิสะบั้น
อ๋อมันต้องสุมไฟแรงแน่น่ะเนาะ
โดย บ่คือยามร้อน
ถ้า
เฮาอยู่ไฟยามร้อน
ยามร้อนแล้วแบบว่า
แบบว่า
เราใช้ไฟน้อยๆก็ได้เนาะ
โดย เหื่อเฮาออกหยังมันสิมีแรงเพิ่นเว้า
โดยอันที่ผ่านมาก็สองคนนี่เจ้าก็อยู่ไฟอยู่บ่
โดยอยู่
อ๋อ โด
ไฟเบิดสอง
ย
บ่เคยอยู่กำเย็น
อันไล่เองบ่อันนี้ก็บ่ได้ไปได้โรงหมอบ่
ไปโรงหมอ
อ๋อแต่ว่าหากก็ได้ธรรมชาติบ่บ่ได้ปาดบ่ได้หยังเนาะ
โดย บ่
อ๋อ
ได้ปาด
โดยส่วนหลายอยู่จักมื้อเจ้าอยู่ไฟ
ผู้กกมัน15มื้อ
15มื้อพู้นน่ะ
โดย
ป๋อครึ่งเดือนพู้
แม่น
หมอน้อยนี่ได้ซะ
ผู้น้อยนี่7มื้อ
ป๋อ มันเป็นจั่งใด คือความแตกต่างหั้นนะมันคือหมอนี่คือ15หมอนี่คือ7
มัน แบบว่ามันอิงตามพื้นเฮามี พื้นไผและแบบผู้เบิ่งผู้ครัวเฮาหั้นนะ ถ้าผู้กกนี่เฮาต้องได้อยู่ดน
แล้วก็ เอาทำอิฐ
โดยแม่นผู้ได้ตับอิดต้องได้อยู่ดนๆโดย
ผู้สวิตนี่ต้องอยู่โดนๆแหน่หน่อยหนึ่งเนาะ อ๋อ
ถ้าเฮาได้ผู้สองผู้สามแล้วแต่เฮาสิอยู่
อ๋อ เบิ่งในตัวเราแหละก็สิเว้าแล้วก็เนาะ
แม่น
ถ้าว่าอาการเราดีหรือว่ามันไข้แน่ก็ เราก็ออกพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย แม่น
บ่เตียงก็บ่ค่อยรู้ปานใดดอกผู้ชาย <laughs> ยังบ่ค่อยมีประสบการณ์
แม่น แม่นนั่นแหละ
เพราะได้ยินแต่ว่าผู้นั้นเว้าผู้นี้เว้าพี่น้องเอ้ย
โดย
อันนี้ก็ เตรียมหรือบ่หรือบ่ได้เตรียมเลยบ่แบบว่า เห็นปกติคือแถวบ้านคือเพิ่นขี้ตะพอกขี้ตะไคเตรียมชะนอกชะแนนบ่ได้เตรียมบ่
บ่ยังบ่ได้เตรียมหยัง
เวลาบาดเจ็บท้องมาเฮ็ดจั่งใดบัดนี้
ก็ มาอยู่แล้วก็เพิ่นก็ เตรียมท่าเวลาเราไปโรงหมอเรามาเพิ่นก็เตรียมท่าไว้
อ๋อ โด
แต่ว่าเพิ่นบ่ให้เตรียมท่าไว้ก่อน
ย อ๋อมันเดี๋ยวมันส
โดยิ
บ่ดีเนาะ
แม่น
อ๋อคือแบบว่า พี่น้องเอ้ยเพิ่นบ่ให้เตรียมรอเนาะมันเป็นแบบว่า มันบ่คักหั้นนะพี่น้องเอ้ยต้องให้มันได้ออกมาก่อน
แม่นคือจั่งกับ แม่นคือกับแบบเสื้อผ้านั่นแหละเพิ่นบ่ให้ซื้อก่อนซี้นะ
แล้วจั่งเฮ็ดอึกกระทึกบาดเดียวเลยบัดนี้เนาะ อ๋อ
ผู้เฒ่าเพิ่นคลำ
โดย เอ้าก็คือยังบ่ได้เตรียมชื่อหยังตอนนี้น่ะ
โดย
อ๋อถ้าบัดเห็นกระโตคนออกมาแล้วจั่งไปหาซื้อเอานำหลังซี้บ่
โดยโดย
โอ้ โดย เนาะพี่น้องเพราะว่าบ่เตียงก็บ่กล้าซื้อมาฝากคือกันพี่น้องเอ้ยเพราะยังบ่รู้ว่าผู้หญิงหรือผู้ชายหั้นน่ะจักสิเป็น
แม่น
บ่จักสิเป็นตัวผู้หรือตัวแม่คันสิเว้าง่ายๆแล้วก็
แม่น
<laughs> ก็เลยยังเฮ็ดหยังบ่ได้ตอนนี้เนาะ
โดย
ก็ยังรอแต่ลุ้นอย่างเดียวพี่น้องเอ้ย
เอาโลด
ให้พี่น้องทายนำกันเนาะพี่น้องเนาะ ว่าผู้หญิงหรือผู้ชายพี่น้องเอ้ย บ่เตียงคิดว่าน่าจะเป็นผู้หญิงเนาะเพราะว่าเบิ่งนะพี่น้องเอ้ย เพราะว่านี่มีแต่มีผู้ชายสองคนนั่นแหละบ่ว่าติสิมีผู้เป็นผู้ชายอีกเนาะ
ก็นำแม่ค่ะอยู่ขัน
อืม
แม่ก็ขันยิงขันทราย
บ่เออๆๆๆแม่เจ้าหั้นบ่
โดย โดย
โดยโดยโดยก็ยังใครอยู่ พี่น้องเอ้ยน่าจะเป็นผู้หญิงหั้นแหละก็สิว่าแล้วก็ เพิ่นบ่ได้ซักได้ท้วงบ่คนเฒ่าในบ้านเรานี่
เพิ่นก็ว่าอยู่เพิ่นเบิ่งว่าผู้หญิงโดย
ผู้หญิงหั้นบ่อ๋อปกติคนเฒ่าเพิ่นสิ จับลูบท้องแล้วเพิ่นสิรู้หั้นนะ
แม่นแม่น
<laughs> ว่าอันจั่งซั้นจั่งซี้เพิ่นสิมีแนวเว้าดอกอันนั้นคนเฒ่าเพิ่นหั้นนะ
โดย
แล้วก็อิหยังเพิ่นเบิ่งหน้าบ่
นาบ่ โดย
หน้าเกลี้ยงหน้าใสเพิ่นว่าแต่ผู้หญิงเนาะ
โดย
อ๋อเลาก็ใสคือในพี่น้องหน้าตาเลาก็คือคนบ่ได้ท้องบ่ได้ไส้นี่เนาะ พี่น้องเอ้ย เอาอันล่ะกินแม่นอันขนมหั้นหำนมหั้นแกะกินโลดล่ะแกะกินโลด
กินไหมลูก แกกิน
กินแล้วบ่ข้าวน้ำมื้อนี้หั้น
กินแล้วสาบอกเพิ่นไหม
โอ้ได้หยังสู่ลูกกินมื้อนี้
แกงหน่อไม้
แกงหน่อไม้อีกแล้วโอ้
เฮ้ย
ย โดยกินแต่หน่อไม้เนาะ
แกงหน่อไม้ หาแบบนี้แหละแต่ละมื้อก็จักสิกินหยัง
เจ้าบ่ไปหาเองหน่อไม้หั้นน่ะ
แม่
อ๋อ
เพราะเฮ้ยหน่อไม้น้ำบ้านนี่นะหน่อไม้ไฟบ้าน
โดยโดย
นี่บ่
อืม
กินติเอานี่
อืมกินไหมล่ะ เจ้าก็คงสิไปไสบ่ได้ดอกเดี๋ยวนี้เนาะ
กินขนม ไปบ่ได้แล้ว
เออมันใหญ่แรงแล้วพี่น้องเอ้ย
กินขนมนี่ ย่างน้ำเฮือนนี่ลงเฮือนยังยาก
แม่นๆๆๆ
ค่อยไปค่อยมา
ว่าสิไปแล้วบัดเจ็บท้องเจ็บไส้มานั่นพอแรงสิไปผู้หนึ่งผู้เดียวแล้วมันยากลำบากพี่น้องเอ้ย
แม่น
อืม
บ่ได้ไปไสแล้วอยู่แต่ในเฮือน
อืมโดยโดยโดย
ซักผ้าซักแพรยังยากเฮาก้มยาก
อ๋อ จักสิเฮ็ดแนวใดคันสิเว้าแล้วก็เนาะ
แม่น
เออบัดได้มานี่ก็ซักผ้าขี้ผ้าอ้อมโอ้ยพี่น้องเอ้ย
เฮ็ดเองแล้วก็บ่กล้าใช้พ่อแม่ดอกแม่น
บ่ง่ายเดะพี่น้องเอ้ย แม่ นๆๆ
เฮาอยู่ในไผในหมอกรรมมันก็ต้องจำเป็นได้เฮ็ดเองแต่เพิ่นเบิ่งเพิ่นครัวนี่ก็ยัง
อื ม
เกรงใจเพิ่นนะ
แม่นๆ
มันบ่แม่นแนวของพ่อแม่เบิ่งหั้นนะ
เออ
แต่ก็จำเป็นนะ
สมมันนี่ก็ต้องผัวเนาะถ้ามีผัวก็ต้องให้ผัวเบิ่ง
โดย แม่น
พี่น้องเอ้ยไปซักผ้าขี้ผ้าเหี่ยวลูกหลานก็บ่มันบ่
บ่อยากให้เพิ่น กลัวกับแบบว่าเลือดกับยางละยางเฮานี่นะ
อืม แม่นบ่แม่นแนว
โดย
แต่มันจักยังสิคิดภาพบ่ออกเลยเนาะ
แม่น
เออจักสิเฮ็ดแบบใด เพราะว่าเราก็ยังบ่เคยผ่านมาจักเทื่อพี่น้องยังบ่มีประสบการณ์แบบ ว่าบ่มีผัวหั้นนะพี่น้องเนาะ
โดย
แต่ก่อนเราก็มีผัวแล้วให้ผัวครัวหมอกรรมก็
ผัวเบิ่งผัวครัว
อืม
นี่พ่อแม่เฮาก็บ่กล้าใช้เพิ่นแหละ
แม่นๆๆๆ
ผู้นี้ก็สิอยู่บ่เฮิงดอก
ก็มี อืมแม่นๆเพราะว่า
6-7 มื้อก็สิได้ออกคือกันนะ
คนที่สามนี่เด้เนาะ
โดย
อืม เจ้าๆๆส่วนหลายเพิ่นกินทางไม้บ่อยู่ในบ้านนี่เฮ็ดแนวใด
โดยกินหางไม้
เอามาแต่ไสหางไม้
พ่อไปหาให้
โอ้ต้มมันน้ำแดงๆหั้นบ่
โดยเปลือกจิกเปลือกแดงเปลือกอันหยังที่เพิ่นเคยต้มมันน่ะ
อ๋อ โดย
หางไม้น้ำป่าน้ำดง
อื
บ่ได้ซื้อดอกหางไม้นะ
ม มีแต่ไปถากเอาเปลือกไม้เปลือกตอกหั้นแหละเนาะ
โดย
เพราะว่าแถวบ้านบ่เตียงก็มีแต่ในนั้นพี่น้องเอ้ย แต่ว่าหากส่วนเดี๋ยวส่วนหลายเดี๋ยวนี้ก็มีแต่ บ่ได้อยากอยู่ไฟก็มีหลายแล้วไปได้อยู่โรงหมอแล้วก็มากินยาเอาแล้วก็แล้วพี่น้องเนาะ
แม่น กินยาพื้นเมืองเพิ่นซักยา
อืม แต่เจ้ายังบ่ได้เคยเฮ็ดจักเทื่อเนาะแบบนั้นเนาะ
มันหัก ยังบ่เคย
อ๋อ
ยังบ่เคยจักเทื่อ
มันบ่ดีบ่ตามเพิ่นว่าหรือว่าจั่ง
มันก็ดีแต่ว่าเรามันต้องได้ปัว
อ๋อ
แบบซักหืดซักยาตลอดหั้นนะ
เออๆๆๆอยู่ไฟนี่เซาแล้วก็เซาเลยเนาะ
มันบ่คือได้เราอยู่ไผ โดยแม่น
โอ
เราได้กินร้อนอยู่ร้อนน่ะมันก็ปัวทางในเรา
้ โดย โดย
บ่คือกัน
อืม แต่อันนั้นนั่นจะเบิ่ง ว่าแล้วก็แบบผู้ที่มักง่ายซื่อๆเนาะ
แม่นผู้ที่เขาเจ้าอยู่บ่ได้
แบบว่าบ่อยากอยู่ เอออยู่ไฟบ่ได้มันร้อนมันมุดมัดแหละ
อยู่ไผบ่ได้
ต้องเฮ็ดแบบนั้นพี่น้องเอ้ยต้องบ่อยู่เนาะ
โดย แม่น
แต่สำหรับเรานี่ก็เราอยู่มาตลอดพี่น้องเอ้ย
อยู่ได้สองคนนี่
เออส่วนหลายนี่เดือนใดเจ้าไล่ ยามร้อนหรือยามหนาว
ยามร้อนผู้นี้เดือน7
อ๋อยามดำนา ร้อนบ่เว้าได้ยามดำนา <laughs> โอ้ไคแหน่หม้อนี่เนาะ
โดย ผู้นี้เดือน 12 โดย
เออ
ผู้นี้ยามหนาวจักสิเป็นจั่งใด
<laughs> เด้อ อืม หากอันนี้ก็บ่แน่ดอกเนาะ
มันอาจสิวิดไป 2-3 มื้อเจ้าว่า
อันนี้ เออแม่นมันเพื่อเจ้าสิได้บัด มันก็ร้อนก็มีหั้นน่ะ
โดย
มันตกเดือนสามก็สิเดือนสามสิเข้าเดือนสี่แล้วพี่น้อง
โดย
มันสิ ฮอดยามร้อนแล้วเนาะ
ขนาดมัน ตกน้ำพายุบ่จักละฝนนี่ก็
อืมแม่นๆฝนตกแล้วก็มันหนาวไปนำเลย
แม่น
พี่น้องเอ้ย อือ จากนั้นก็อยู่ไสสมมุตินี่อยู่ในเรือนไผนี่บ่
อันนี้
บัดอยู่ไฟอยู่นั่นนะอ
ตาราง
ยู่ตารางบ่ซะอ้าวเจ้าก็นอนอยู่ตารางพู้นบ่นี่ฮะ
โดย นอนอยู่ตาราง
อ๋อ ไผว่าสิเฝ้าบัดนี้ก็มีบ่คนเฝ้า
พ่อแม่ละนอนนำ
เออเอ้าเฮ็ดจั่งใดมันเอาผ้ามาอ้อมไว้บ่
โดยเอาผ้าตั่งผ้ายาง้อ้อมไว้
โอ
บ่เคย
เออๆๆ
อยู่เทิงเรือน
โอ้
ได้มีแต่อยู่ตาราง
มันง่ายอาบน้ำอาบในเนาะเอาแล้วอาบแล้วไปเลยพี่น้องเอ้ย
โดย น้ำอาบในดังไฟเราก็ง่าย
เอออยู่ตารางพู้ อ้อมไว้อยู่ตาราง เอ้าก็เดี๋ยวจั่งมาเบิ่งมาชมนำกันพี่น้องเอ้ยเนาะบัดมื้อเราคลอด แล้วมาลุ้นกันพร้อมเนาะพี่น้อง หลายผู้หลายคนก็ลุ้นอยู่นี่ว่าสิเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายเนาะ
โดย
เออแต่บ่เตียงว่าผู้หญิงพี่น้องเอ้ย
ได้ก็ดี <laughs> อยากได้อยู่ผู้หญิง
เอออยากได้ผู้หญิงอยู่บ่ เออมีผู้ชายหลายเลยเนาะ
<laughs> โดย
สองคนแหละ โดย มีอยู่บ่คนติดต่อคนโทรมาหาเดี๋ยวนี้กะ
มีอยู่
หลายอยู่บ่
ก็บ่หลาย
ส่วนหลายคนอยู่ไส
อยู่ฝั่งไทย
ฝั่งไทยบ่หลาย
โดย
<laughs> บ่ได้สิข้ามมาหายากแท้เนาะโอ
ส่วนหลายอ้ยู่ฝั่งไทยเพิ่นโทรมาหลิ้นมายามนั่นนะ
ย อ๋อ
ให้กำลังใจ
โดย แต่ยังบ่ได้ออกแบบว่าทำนองที่แบบว่าอยากจีบจักหยังบ่โทรมาเล่นซื่อๆเนาะ
บ่ โดย
อ๋อโดย เพราะว่า คนติดต่อมาทางบ่เตียงก็หลายเนาะพี่น้องเนาะมาทักถามแบบว่า เอ้าสาวนางอันน่ะเป็นจั่งซั้นจั่งซี้เราแบบนี้อายุเท่านั้นเท่านี้นี่ เพิ่นสิรับได้บ่เพิ่นสิคุยบ่นะพี่น้องเนาะบ่เตียงก็แนะนำให้ไปคุยกับเพิ่นเองเนาะเบอร์ก็ตามที่บ่เตียงเคยขึ้นให้หั้นแหละพี่น้องคลิปก่อนหั้นแหละ
โดย โดย
ได้ไปคุยกับเลาเอง ตามที่เลาว่ามาหั้นก็บ่ได้ติได้หินปานใดพี่น้องขอแต่ว่า เอาง่ายๆก็คือแบบพอเบิ่งแยงครอบครัวได้เนาะ
โดย พู้นแหละลูกใหญ่พู้นแหละตอนนี้ก็ยังบ่ทันพร้อมดอก
โดยพี่น้อง แม่นๆแต่ว่าหากคุยน่ะคุยได้เนาะ
คุยได้ลมได้
คุยได้ลมได้พี่น้องเบิ่งใจกันไปก่อนนะเว้าง่ายๆเนาะ
โดยแม่น
บ่แม่นว่าสิปุ๊บปั๊บอะ ก็คือทั้งนี้ทั้งนั้นน่ะก็ต้องคุยกันก่อนหั้นแหละพี่น้องเนาะ
แม่น แม่น
ถ้าคนสองคนน่ะมันบ่ตกลงกันบ่ได้ก็คือไปกันบ่ได้คือเก่า
แม่น
ก็ต้องเบิ่งกันก่อนได้เห็นหน้าเห็นตากันก่อน
ใช้เวลา ลูกใหญ่พู้นแหละลมไปคุยไป
แม่น แม่นแม่น เพราะว่าเลาก็ตอนนี้ก็ คือเว้าแหละภาระเลาก็หลาย
แม่น
ก็ยากอยู่เดะส่วนหลายเนาะ
ก็ยังยาก
ว่ามันแบบว่าเลาก็คิดนั่นแหละตามแม่นตามในใจข้อยเบิ่งเจ้านี่เจ้าคงคิดแต่เดี๋ยวนี้หั้นเนาะว่าย้านเขาแบบว่าย้านมารับ
ก็ยัง คิด แม่น
สภาพเราบ่ได้หั้นเนาะ
โดย
ต้องแบบว่าลูกก็สามคนว่าซี้นะพี่น้อง
แม่น
ย้านว่าทางผู้ชายหั้นรับเลาบ่ได้ เลาก็เลยแบบ ต้องคุยมาก่อนเนาะ
โดย
ถ้ารักเราแท้ รักลูกเราแท้นี่ก็แม่นว่าเรารับได้นะ
โดย
เลาว่าเนาะพี่น้องเนาะ แล้วบัดนี้ต้องจำกัดบ่แต่ว่าอันน่ะอยู่ฝั่งเราอยู่ สมมุติว่าพี่น้องคนไทยนี่สมมุติว่าเพิ่นจะข้ามมาเบิ่งมาลิ้นมาหยังนี่ก็แม่นคุยได้บ่
ได้ข้ามมาคันเพิ่นข้ามมาได้ก็
อ๋อ สมมุติว่าโควิดซาหยังเพิ่นข้ามมาลิ้นมาหยังก็แม่นได้เนาะอ๋อพี่น้องเอ้ย
โดย
เอ้าพี่น้อง FC ฝั่งไทยก็เนาะ ฟังนำกันนี่แหละพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็รับได้เบิด บ่ว่าสิเป็นคนลาวหรือคนไทยขอแต่ว่า ฮักเพิ่นจริงฮักลูกเพิ่น ฮักอีหลีหั้นแหละเว้าง่ายๆคือบ่แม่นมักแต่เลาหั้นน่ะพี่น้องเนาะ ส่วนหลายบางคนที่ว่ามักแต่สาวนางแต่ว่าบัดพอมาเอากันมานี่บัดบ่มักลูกมันบ่ได้เดะแบบนั้นเนาะ
โดยแม่น
ต้องฮักต้องแพงลูกนำพร้อม
โดย
ฮับเลาได้ก็ต้องฮับลูกเลาได้นำพร้อมพี่น้องเอ้ย ต้องแบบนั้นถึงสิอยู่นำกันได้เนาะ
โดย
แต่สิฮักแต่โตเลาบัดบ่ฮักลูกเลาก็บ่ได้อีกพี่น้องเพราะว่าเลาก็รู้ๆกันอยู่แล้ว
รับได้เบิดแล้วสภาพเฮือนซานบ้านอยู่
แม่น แม่นแม่นต้องพร้อมที่จะ
แม่น
มาสร้างมาสานำกันเนาะ
โดย
จั่ง ไปนำกันได้พี่น้อง
<laughs> กินหลายแท้
หิวบ่มา
<laughs> กินหลายบ่จักอันแล้วนี่
<laughs> บ่ทันได้กินข้าวบ่จักมื้อนี้ว่าแม่จะตั๋วบ่จักอันนี้
<laughs> กินข้าวหุงนะแม่
กินข้าวหุงบ่อยากแล้วเด้เนาะ
ข้าวหุงแกงหน่อไม้
โดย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  ต กินโลดล่ะกินโลด มื้อนี้เพิ่นพักบ่ เพิ่นบ่ได้ไปโรงร่ำโรงเรียนบ่คนทางบ้านอ๋อวันอาทิตย์เนาะ
แม่นวันอาทิตย์เพิ่นพัก
พี่น้องเอ้ย หน้าตาคือกันดีๆนี่เนาะคล้ายๆกันพี่น้องเอ้ย
ใช่อยู่บ่
ไล่กันได้ละห่างกันจักปีนะลูก
แล้วผู้นี้9ปีนี่แหละผู้นี้ก็ได้6
ห่างกัน 3ปี
ห่างกัน โดย
แต่ก็สิทันกันแหละเนาะ ไวอยู่ ยังใครอยู่ส่ำนี้แหละก็ อันพอได้เบิ่งน้องได้อยู่เนาะ
แม่นพอได้ใช้
หำเอานี่แหน่เบิ่งน้องท่าแหน่นะถ้าแบบน้อยเรียงกันบ่เตียงเคยไปเห็นเลยน่ะบ่อันตรายอันนั้นน่ะพี่น้องเอ้ย
เอาหั่นเอาหั่น อย่าปากลูกอืม
<laughs> หัวยังหำ
สมัครขนมบ่ เพราะอะไรอย่ากินหลาย
<laughs> แข้วก็บ่มีเบิ่งห่าเอ้าแข้วคือเหี้ยนอันน่ะ
ยิ่งให้เพิ่นเบิ่ง
หึกินขนมหลายบ่จักแข้วเหี้ยนน่ะ
กินขนมหลาย
ดีใจอยู่บ่สิได้น้องใหม่น่ะ
บอกเพิ่นไหมโดยค่ะ
หึ ทายถ้วยดูห่าน้องตัวผู้หญิงหรือผู้ชายคิดว่า ผู้หญิง <laughs> คือเว้ากันละบ่าวแท้ <laughs> บ่หำเด้ผู้ใหญ่เด้ผู้หญิงหรือผู้ชายน้องตัวผู้หญิงเบิดอ้าวบัดนี้บ่มีเลยบ่ผู้ชายห่า
อยากได้ผู้หญิง
โดยโดยโดย <laughs> พี่น้องเอ้ย ไผก็มีแต่ว่าผู้หญิงเนาะ ผู้ใด FC พี่น้องก็ มาลุ้นนำกันพี่น้องว่าเราสิเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายเนาะพี่น้องเนาะ บ่เตียงคิดว่าผู้หญิงพี่น้องเอ้ย โอ้มื้อนี้ก็ลมหนาวเจ้านอนอยู่ทางในนี่บ่นี่
โดย มื้อนี้เนี่ยว่าสิลงนอนพุ่นแล้ว
อ๋อโดยปกติน่ะเจ้านอนอยู่นี่บ่
หนาวแฮงโดยปกตินอนอยู่เทิง
อ๋อโดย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 
ฮบลงนอนแล้ว
อ๋อเอาลงไป
ฮบลงไปพุ่นแล้ว
โดย
โดย
พี่น้องเอ้ยมันหนาวแรงเนาะ
หนาวแฮง
ลมพัดแล้วก็นอนอยู่ที่นี่พี่น้องเอ้ยอยู่นอนอยู่ข้างนอกพู้นแหละ เอานี่ขังไว้ก็บ่อยู่เลยพี่น้องมันหนาวแรง
บ่อยู่
อากาศก็เปลี่ยน มันก็คนอยากเป็นไข้เป็นหนาวหลายพี่น้องเอ้ย
แม่นนั่นนะ
อืม มิดชะม้อยเนาะหำเนาะพ่อโต
มิด
เรียบร้อยเลยบ่บ่ได้โทรได้หยังบ่
บ่ได้โทรได้หยังเลย
เออ
เขาค้นหาฟอกหาเฟซก็บ่เห็น
โอ
เปลี่ยนทั้งเบอร์จักว่าเปลี่ยนฮอดโทรศัพท์ผู้บ่จักแหละ
้ ไปเลยนะบ่แล้วก็เนาะ
โดย
มิดจ้อยเลย <laughs>
แต่ก็ย่าเพิ่นแหละ
อ๋อ แล้วถือว่าเพิ่นก็เฮาสร้าง บุญสร้างอันนั้นมานำกันส่ำนี้เนาะ
โดย
มาฮอดพี่แล้วก็มันไปบ่ฮอด
นั่งดีๆย้ำมาพี่
จอดบ่ถึงแล้วก็ แม่นไปไผไปมันพี่น้องเอ้ย <laughs> อารมณ์ดีแท้มื้อนี้ อารมณ์ดีแปลกๆแท้มื้อนี้เนาะ
อืม
กับอันข้อยมามื้อนี้ก็สิเอาเงินมาให้ มาไว้อัน เพื่อผู้ใหญ่เพิ่นช่วยมาแหละเพื่อไว้คลอดลูกคลอดเต้าเนาะ
โดย
เพราะว่าบ่ฮู้ว่าสิคลอดง่ายหรือคลอดยากหั้นนะพี่น้องเอ้ย
แม่น
ถ้าคลอดง่ายก็ดีไปเนาะ
โดย
ถ้าเราได้อยู่เรือนได้เลยก็ดีไปพี่น้องแต่บ่ได้เสียค่าใช้จ่าย แต่ว่าถ้า ได้ยากมาต้องไปได้อยู่โรงหมอก็ต้องมีค่าใช้จ่ายอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ
แม่น
<sighs> แต่เดี๋ยวนี้ก็บ่ฮู้ว่าเตียงว่าบ่ฮู้ว่าสิเท่าไหร่พี่น้อง เพราะว่า
บ่ต่ำและล้านปลายพุ่นแหละซุมื้อนี้
แม่น หลักล้านสองล้านนี่มีอยู่แล้ว
มีแล้วแม่นเลย
พี่น้อง
อือฮึบ่เฮ็ดลูกมันดัง
เอากับบ่เตียงสิเอาเงินมามอบให้
นั่งดีๆลูก
เอาไว้เพื่อ ไปคลอดลูกคลอดเต้าหรือจั่งใดก็แล้วแต่หั้นน่ะเก็บไว้ในตนในโตเจ้า
โดย
ถ้าแบบมันมีเหตุฉุกเฉินหยังจำเป็นก็เจ้าไว้ใช้ไว้สอยเด้อ
ขอบใจโดย
สาวนาง1 ล้านกีบเงินผู้ใหญ่ใจดีอยู่ทางฝั่งไทยเพิ่นบ่ให้ออกชื่อออกเสียงเนาะ
โดย
เอานับเบิ่งก่อนดูหะ <laughs> เดี๋ยวมันบ่ครบ <laughs> มีแต่ใบ50,000เนาะพี่น้องเนาะ
โดยครบโดย
ครบอยู่เนาะ โดยเอาฝากให้สาวนางอันขอบมกขอบใจอวยพรให้เพิ่นแหน่เว้าจั่งนี้แหละสาวนาง
นบมือลูก โดย
นบมือดูล่ะนบมือ
โดยก็ขอขอบมกขอบใจทั้งผู้ใหญ่ใจดี ที่มีน้ำจิตน้ำใจมาช่วยเหลือ
โดย
ก็ขอให้เพิ่นมีอายุยืนยาวมั่นแข็งแรง ความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีเด้อ ขอให้เพิ่นมีแต่ความสุขความเจริญสาธ
โดยสุ าธุเนาะ
โดย
สาวนางก็คือกันเด้อ
โดย
ก็สู้ๆเนาะให้ผ่านพ้น ไปไวๆพี่น้องเอ้ยเพราะว่า
โดย
ก็บ่เตียงก็บ่ฮู้แต่ว่าบ่เตียงคิดว่าน่าจะมีความกังวลอยู่แหละเนาะ
โดย
เพราะว่ามันลูกในท้องนี่เราบ่ฮู้ว่า
แม่น
อย่างน้อยนี่ ได้ออกมาหรือว่าคลอดออกมาเรียบร้อยแล้วเราก็สิสว่างหน่อยหนึ่งเนาะ
สิกัง สว่างแต่ก็สิกังวลบัดตอนอยู่ไผอยู่กับมันนี่
แม่น แม่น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 
ผู้เบิ่งผู้ครัวเราก็ยากหั้นนะ
เออแม่น เพราะว่ายังถ้าวิดว่างมาแล้วเรียบร้อยก็ยังแบบสิหายใจม่อนแหน่จักหน่อยเนาะ
โดย
ตอนนี้ยังบ่รู้เลยพี่น้องเอ้ยว่าแบบว่า มันสิได้ง่ายหรือสิได้ยากหั้นน่ะ
โดย
มันก็ยังมีความกังวลอยู่หั้นแหละเนาะ
โดยเพราะว่า
สำหรับข้อยคิดว่าหั้นนะ
สองคนนี่บ่เคยหึงปานนี้
อื
มีแต่แบบตกเดือนที่เก้ามาก็แบบออกโลด
ม ฮอดพอฮอดครบเดือนปึ๊บนี่มันได้เลยเนาะแต่อันนี้เพิ่นเลยมาหลายมื้อแล้วบ่
โดย อันนี้เลยมาหลายมื้อแล้ว
หั้นเดะ เบิ่งท้องแล้วก็บักใหญ่ๆหนึ่งแต่ว่า
อัน คันยังเหิงอีกกว่านี้แล้วสิจำเป็นสิได้ไปกวดเบิ่ง
เออฉะนั้นได้ไปกวดเบิ่งแหน่เด้อ
โดย
อา
เพราะว่ามันโดนเติบแล้วมันเดือนที่เก้าก็สิจะเบิดแล้วเนาะ
แม่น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  เพราะว่าลางเทื่อจักว่าลูกใหญ่หรือลูกน้อยส่ำใดเนาะ
โดย
ถ้าว่าใหญ่แรงก็ออกยากได้พี่น้องเอ้ยเพิ่นว่าถ้าลูกมันสมบูรณ์ลูกใหญ่แรงนี่
แม่น
เพราะบางคนก็ต้องได้ไปผ่าออกเพราะว่าออกช่องทางธรรมชาติบ่ได้เนาะ
แม่น
ลูกก็โตใหญ่โพดหั้นน่ะพี่น้องเอ้ย โอ้เอาจั่งใดก็สู้ๆเด้อสะนางเด้อเดี๋ยวข้อยขอตัวเมือก่อนบัดนี้โดย
โดย โดยขอบใจสบายดีเพิ่นลูก
<laughs> กลับก่อนนะล่ะสบายดีบ๊ายบายเด้อ
สบายดีเพิ่นลูกกลับมา
บ๊ายบายพ่อแม่พี่น้องเด้อเออ
สบายดี
เออ <laughs> โอเคพ่อแม่พี่น้องบ่เตียงก็สิขอตัวเดินทางกลับก่อนต้องขอขอบบุญขอบคุณทางอ้ายใหญ่ใจดีทางฝั่งไทยเพิ่นบ่ให้ออกชื่อออกเสียงบ่ให้ออกนามเนาะพี่น้องเนาะบอกแต่ว่าผู้ใหญ่ใจดีพี่น้องเอ้ยก็แล้วเพิ่นว่าเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็อยากช่วยเรื่องการ ดูแลรักษาหรือว่า ค่าพยาบาลเวลาเราคลอดลูกพี่น้องเอ้ยหรือว่าสิ่งใดก็แล้วแต่ที่มันจำเป็นการใช้จ่ายของเราแหละก็ให้เราเก็บไว้เป็นเงินสดๆเลยเนาะ1 ล้านกีบก็บ่ต้องไปซื้อไปหยังเพิ่นว่าพี่น้องเอ้ยบ่เตียงก็มอบให้เลาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้องเนาะก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณขอให้อ้ายอยู่ดีมีแรงสุขภาพร่างกายแข็งแรงขอให้อยู่เย็นเป็นสุขสุขกายสุขใจไปตลอดชีวิตนอนหลับให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นให้ได้เงินแสนเนาะเจ้าให้มาส่ำใดก็ให้กลับคืนหาเจ้าร้อยเท่าพันเท่า สาธุพี่น้องเอ้ย สำหรับสาวนางแล้วก็ยังทันได้เฮ็ดได้อยู่เนาะพี่น้องเนาะทันได้คลอดลูกแล้วก็ พังเบิ่งอีกประมาณวันที่20กว่าๆพี่น้องถ้าว่ายังบ่ได้ยังบ่คลอดก็แม่นเราสิไปกวดไปเอกซเรย์เบิ่งเนาะว่ามันเป็นแนวใดคือยังบ่ได้พี่น้องเอ้ย เอาสำหรับมื้อนี้บ่เตียงขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าพี่น้องสำหรับมื้อนี้บ่เตียงขอกล่าวคำว่าสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนเด้อเนาะ